เขาถามหามุม x กับมุม y ใช่ไหม โดยที่เห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไหม อันเนี้ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันอยู่นะ อ่ะ ถ้ามันขนานกัน สิ่งหนึ่งที่จะหาได้ก่อนเลยคือ Z shape ของ หกสิบสาม ทุกคนเห็นมุม หกสิบสาม ไหมคะ ถ้าคุณน้ำลากผ่านเส้นขนาน ผ่านเส้นตัด แล้วก็วกกลับไปข้างบน โอ้ ไม่ตรงอีก อ่ะ แล้วก็วกกลับไปตรงเนี้ย สังเกตไหมว่ามันจะหน้าตาคล้ายๆตัว Z อันเนี้ยคือมุมแย้งค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว ถ้า Z shape เมื่อไหร่ มุมคู่นี้จะเท่ากันทันที นั่นคือค่า y คือ หกสิบสาม ได้แล้วหนึ่งอัน ง่ายไหม ง่ายมากเลยเนาะ ถัดจากนั้นค่า x จะอยู่ไกลเราไปนิดนึง แต่เราค่อยๆหาค่ะ ไม่เป็นไร เอ่อ คู่ไหนได้บ้าง อ่ะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ขอลบเส้นนี้นะคะ เห็นตัว f ของ เจ็ดสิบ ไหม ถ้าทำโจทย์เยอะๆเนี่ยจะพอมองภาพออกต้องจินตนาการ เห็นตัว f ของ เจ็ดสิบ ไหม ตอนนี้นอนหงายอยู่อย่างเงี้ย นี่ ตัวแขนของตัว f เนี่ยต้องลากผ่านเส้นขนานนะคะ แล้วอีกอันนึงนอนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่เนี้ย เจ็ดสิบ ด้วยค่ะ อ่า อันนี้ เจ็ดสิบ ด้วยค่ะ เป็นตัว f ตรงนี้จะ เจ็ดสิบ ด้วย ถามว่าใกล้คำตอบแล้วนะเนี่ย ถามว่าหาอะไรต่อ ติดกับ หนึ่งร้อยห้า ตรงนี้ อ่า เมื่อกี้เราคุยกันแล้ว มุมประชิดติดกับ หนึ่งร้อยห้า คือ T shape เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น เจ็ดสิบห้า ตรงนี้จะเป็น เจ็ดสิบห้า แล้วหลังจากนั้นสมบัติสุดท้ายที่เมื่อกี้คุณน้ำบอกว่าทุกคนต้องรู้แหละ คือสามเหลี่ยมค่ะ มุมภายในจะต้องรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นรู้ฐานสองข้างการหามุมยอดไม่ใช่เรื่องยาก ค่า x จะได้เป็น หนึ่งแปดศูนย์ ลบมุมคู่ล่างทิ้งไป เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบห้า อ่า ได้คำตอบแล้วใช่ไหมเอ่ย หลายคนตอบมาแล้ว ข้อนี้จะได้ค่า x เป็น สามสิบห้า ค่ะ ถูกต้องเลย เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาถามสองคำตอบเสร็จแล้วค่ะ ตอบ หกสิบสาม แล้วก็ สามสิบห้า